ง่ายๆทำเองได้
มันจะไม่ระเบิดกับมือถ้าเราไม่พีเลนแบบนี้
<laughs> โอ้ย
ดูนะ
โอเค
รวมไปไว้
โอเคตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วนนท์
ขั้นตอนท้าย ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
โอเค
เนี่ยเราต้องฉีกกันเส้นนี้
เพื่อทำห่างใช่ไหม
เชือก ใช่เชือกฟาง ใช้เชือกฟางใช้เชือกอะไรก็ได้เนี่ย
เนี่ยให้มันมาห้อยท้ายอย่างนี้แล้วก็ทำเป็นผู้
แล้ว ใช่ เพื่อให้มันลงดิ่งนี้ถ้าเราไม่มีหางเนี่ยมันจะลงบางทีก็ลงงี้บางทีก็ลงงี้บางทีก็ลงงี้
เออใช่ มันจะลงข้างๆก็ได้มันไม่ได้ลงตรงติ่งที่นั่นน่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
ที่เราต้องการให้ลงใช่ไหมโอเคติ่งนั่นแหละ
เนี่ยเราก็ผูกเลย
แล้วเราก็ห้อยตรงที่เราจ่อไว้
เนี่ยเราก็ผูกเลย
แล้วก็ไปเรื่อยๆผูกจนกว่าจะแบบเราจะพอใจ
ใช่
โอเคเราไปดูตอนเสร็จเลยแล้วกัน สิ่งประดิษฐ์เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยละเป็นไงบ้างหนูขอโชว์ให้ด้วย
รู้ไหมอันนี้มันคืออะไร
คืออะไรครับ
เราก็ไม่รู้
อ้าว
หยอกหยอก อันนี้มันคือ
เรียกว่านี่ว่า
ที่ไล่นก
พุ่มระเบิดตุ้มๆพุ่มตุ้มตำจิ๋วแล้วกันนนท์ขอดูหน่อยโชว์ให้ดูหน่อย
พวก ยับ
เขาเรียกว่าพุ่มตุ้มตำจิ๋วที่จริงอะเราใช้เป็นแบบไม้จิ้มฟันอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆก็ได้ไปต้องถึงขั้นเราก็ได้เราใช้เครื่องกึ่งเลย
เหล็ก
<laughs> ต้องถึงมือแบบอันนี้เลยพอดีเลยใช่ไหมต้องถึงมือพอดีหรือได้ไม่ได้ V1 อันนี้เรา V2 เรามาทำกันเล่นดูโอเคเราไปดูอันเต็มกันเลยว่าเราจะเล่นกันยังไงโอเคปะนน test เจ็บวงละบาทมั้งหรือ50
ก็
ตังค์นี่แหละ
ไม่รู้จำไม่ได้พอซื้อมานานแล้วนะ
ใช่
ตัดไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิป
<laughs> ลืมกดอัด <laughs> ดีไม่ลืมเปิดใบโอเคอ่ะลอง test เลยใส่เลย
นี่วิธีใส่นะ
แค่สวมลงไปใช่ไหม
เห็นร่องเนี้ยเห็นไอ้ที่ตุ่มๆนี่ใช่ไหม
แค่นั้น อย่ากดแรงกันนะตึ้มเลยนะ <laughs> โอเคแค่นั้นก็พอละ
เราต้องใส่ตรงนี้นะ
ให้ตรงให้มันเข้าแกร็บ
เนี่ย
อุ้ยโดนใจ ไม่ให้สัญญาณเลย กระโดดเลยเดี๋ยวปล่อยขึ้นฟ้าสูงๆเลยโอเค
เดี๋ยวก็จะอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปปาฟ้าสูงๆอันนี้แบบสูงๆปาขึ้นไปบนท้องฟ้า
โอเคโอเคสูงๆเลย
ดูนะ
โอเค สวย ขออีกทีนึง โอเคบรรจุ ได้อ่ะ โอเคสมมุตินกอยู่ตรงนู้น
ไหน
นกอยู่ตรงนู้นเอาเฟี้ยวไป
เฮ้ย
นกมา <laughs> เป็นไง ดูว่าใช้ได้
ใช้ได้สุดยอดแต่ลมมันแรงอะมันเสียงมันตีไปนู่น
ง่ายๆทำเองได้
มันจะไม่ระเบิดกับมือถ้าเราไม่พีเลนแบบนี้
<laughs> โอ้ย อันเดียวเรียกว่าตั้งใจใช่ไหมเนี่ย <laughs> ตกใส่พื้นเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละบทสรุปก็ประมาณนี้พุ่ม
พีเลนเนี่ย สรุปคือใช้ได้
พุ่มจิ๋วเขาเรียกว่าแก๊ปจิ๋วโอเคก็ได้แหละเป็นพูแบบว่าที่พี่นีเรือได้ทำไม่ได้ได้ทำให้พวกเราเล่นกันที่จริงมันทำเป็นในนี้มาจิ้มฟันแล้วก็ใช้หินท่วงหน่อยเบาๆหน่อยไม่ต้องถึงขั้นกับพวกเราขนาดนี้ก็ได้ <laughs> เราลอกเครื่องกลึงเลยแต่ก็ทำมันแบบไม้จิ้มแล้วก็หินแล้วก็เป็นพุ่มอย่างเงี้ยพอละใช้ได้เหมือนกันแล้วก็แก๊ปใส่โอเคคลิปเราก็ประมาณนี้ครับ V2 ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไงก็มีคลิปอะไรต่อไปก็ฝากกันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สรุปคือ
ใช้ได้
ใช้ไม่ได้
อาจจะไม่ได้ <laughs> เพียงจริง โอเค